Na Oh เนี่ยเรามีคอนเซปต์เป็นคำล้อมาจากโนอาห์นะครับผมเรือโนอาห์ที่เดินทางในวันสิ้นโลกเนี่ยเรือโนอาห์จะพาสัตว์แต่ละคู่เข้าไป ดังนั้นในร้านเนี่ยจะเห็นว่ามีสัตว์สตาฟต่างๆ อยู่มากมายนะครับผมซึ่งเป็นเหมือนกับการเดินทางสู่โลกใหม่ รวมถึงสไตล์อาหารที่จะเป็น fine dining กึ่ง futuristic นิดๆนะครับผมมีเรื่องราวเป็น episode episode ต่างๆ ประสบการณ์ที่ถ้ามาที่นี่แล้วได้พบแน่นอนเนี่ยก็คือ หนึ่ง ความสวยงามนะครับผมด้านในไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายในสัตว์สตาฟที่เป็นของจริงทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เครื่องบินที่เรามาทำเป็นร้านอาหาร ตัวนี้จะเป็นเครื่องบิน Lockheed นะครับผมเป็นรุ่นแรกของ Lockheed เลย
สำหรับอาหารที่ Na Oh เปิดอยู่ตอนนี้ episode ที่ สี่ นะครับเชฟจะใช้วัตถุดิบนำเข้าเป็นส่วนน้อย แล้วก็เชฟจะเน้นวัตถุดิบของบ้านเราอย่างใน episode นี้เดี๋ยวเชฟจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น เนื้อวากิว ความพิเศษของเขาก็คือถูกเลี้ยงและเติบโตจากฟาร์มของเกษตรกรของไทยเรานั่นเอง คุณภาพของเนื้อที่เรานำมาใช้เนี่ยเทียบเท่ากับ เนื้อของต่างประเทศเลย present อาหารในวันนี้ก็จะเป็นเซต full course ของเรา full course ก็คือ ห้า จานนะครับ จานแรกเนี่ยเชฟจะมี complimentary สำหรับทุกท่านเลย ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ amuse-bouche นะครับ หรือเรียกน้ำย่อยนั่นเอง แล้วก็คอร์สแรกเนี่ยสตาร์ทที่ butternut soup ครับ จะเสิร์ฟกับ Atlantic scallop จะเป็น scallop ไซส์ใหญ่และคุณภาพสูง เชฟจะเอาไปย่างครับ แล้วเสิร์ฟกับ butternut soup จานที่สองเนี่ยจะเป็น ตับห่านครับ ตัวนี้ก็นำเข้าเหมือนกัน แต่ว่าเชฟใช้ผักของ local บ้านเราผสมผสานกัน และอย่างจานที่ สาม ก็จะเป็นปลาน้ำลึกจากทะเลบ้านเราบารามันดี้อาจจะยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่ ทะเลน้ำลึกบ้านเราเนี่ยมีปลาที่ขนาดใหญ่และคุณภาพเนื้อที่ดีมากนะครับ แล้วส่วน main course ก็จะมีให้เลือก สอง ตัวก็คือจะเป็น duck free range ครับ duck free range ตัวนี้ก็หมายความว่าเป็นเป็ดที่ถูกเลี้ยงแบบปล่อย ปล่อยตามธรรมชาติเลยให้เขาเดินตามธรรมชาติเลยอะไรแบบนี้ กล้ามเนื้อเขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรง แต่เชฟก็จะใช้กรรมวิธีของ French Kitchen นะครับเข้ามา cooking ทำให้เขาเนี่ยอร่อยขึ้นมาได้นะครับ
ไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของเครื่องดื่ม เราจะแบ่งเป็นสอง part หลักๆนะครับก็คือไวน์ไวน์เนี่ยเราคัดสรรมาจาก winery ทั่วโลกเลยนะครับผมว่าเราไวน์ตัวไหนที่ดีองุ่นพันธุ์ไหนบ้างมีไวน์ขาวไวน์แดงมีไวน์ pairing สามารถมาเลือกทานคู่กับอาหารได้เลยสำหรับเป็นคอไวน์นะครับผมส่วนถ้าใครไม่ทานไวน์ค็อกเทลของเราก็เป็น signature ที่ไม่เหมือนที่ไหนตัวอย่างอย่างเช่น Lost Signal ค็อกเทลก็จะมีความล้อละม้ายคล้ายคลึงไปกับ บรรยากาศ Lost Signal เหมือนกับคุณนั่งนั่งเครื่องบินแล้วคุณขาดสัญญาณติดต่อใครไม่ได้แล้วเครื่องบินมัน lost signal ไปแล้ว ดังนั้นแก้วนี้มาลองกินดูว่ากินไปแล้วคุณอาจจะ lost signal ไปเลย ไม่สามารถติดต่อสัญญาณอะไรได้เลยอย่างเงี้ยนะครับผม ผมคิดว่าการมา Na Oh ไม่ใช่แค่การมาทานอาหาร แต่เป็นการมาเสพบรรยากาศต่างๆมาเสพศิลปะต่างๆผมคิดว่าหนึ่งครั้งควรจะมาในชีวิตเพื่อมาดูว่าการตกแต่งด้านในเราเป็นยังไงและสัตว์สตาฟอย่างหมีขั้วโลกเหนือ พวกนี้หาดูทั่วไปไม่ได้อันนี้คือของจริงทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นเส้นขนเป็นอะไรอันนี้คุณลิ้มสมชัยสมวัฒนานะครับผมเป็นเจ้าของช่างชุ่ยแล้วก็เจ้าของเรือ Na Oh ไฟนาวทั้งหมดของที่แต่งภายในก็จะเป็นสมบัติที่แกสะสมไว้ทุกอย่างที่คุณเห็นอย่างเห็นเนี้ยเห็นเก่าๆพวกนี้เป็นของจริงหมดเลยเก้าอี้บางตัวแกก็เอามาให้คนได้สัมผัสได้ลองเห็นได้ลองจับลองดูลองนั่งว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไงเรียกว่าเสพทั้งบรรยากาศทั้งอาหารทั้งครบเครื่อง